นะครับ ร่วมมือกับของทางด้านชุมชนสันโค้งสามัคคีของเรานะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ จัดกิจกรรมดีๆ เกิดขึ้นมานะครับ ขออำนวยอวยพรทุกท่านทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ ด้วยความสวัสดิผลนะครับ สนุกสนานม่วนงันสันเล้ากันในอาทิตย์หน้า ในอาทิตย์ต่อๆ ไปนะครับเนาะ ขออวยพรให้เจ้าของวันเกิดแหมครั้งนึงสำหรับ
ครับ
เจ๊บัวจันทร์ ตลอดจนถึงพี่อ้ายถาวรตวยนะครับ
ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้อู้ไปยาวสาวไปกว้าง ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ
เราเดินทางมาถึงจนปิดกิจกรรมวันนี้นะครับ เลิฟเฎวงก็ขอบคุณนะครับ ที่ผู้ติดตามเรา 200 กว่าคนนะครับ อาทิตย์หน้าเราพบกันใหม่นะครับ ถนนคนเดินนะครับ